สวัสดีครับอัจฉริยะเอาดูดอน
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ประมาณสองสามอาทิตย์แล้ว
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สี่หมื่นอะ
อยู่ที่ก็ที่เดิมเลย
นครศรีธรรมราช
แล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อมไฟต์นี้
มีคีเลียนแล้วก็ มีพี่ยินคาแล้วก็
อ่า
สิงห์สุราชอะ
ก็เพื่อพี่ๆในค่ายอยู่เนาะ ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
สิบสี่ย่างสิบห้า
สูงเท่าไหร่
ร้อย หกสิบได้
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือ
วันนี้เนี่ยต้องมาเจอกับเพชรสองห้า
ครับ
เคยต่อยกันไหม
งา
ครั้งแรกเลย ศึกษาเก่งมาต่อยยังได้ดูยัง
ดู
เขามวยสไตล์
ก็ฝีมือเหมือนกันนะ
วันนี้มาเจอเพชรสองห้าเนาะ วางเกมวางแผนไงดี
ก็ ดูบนเวที
อ่า เหมือนต่อยตามสไตล์เรา เราไปแก้ไขวุฒิวิเดียว
ครับ
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ต่อยเวทีเนี่ย
วันนั้นต่อยใคร
ฟ้าสว่าง
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะคะแนน
เวทเท่าไหร่
สี่สี่ครึ่ง
สี่สี่ครึ่ง วันนี้ต่อย
สี่มาก
สี่ห้า เมื่อเช้ามาลดเท่าไหร่
จุดหนึ่งอ่ะ
จุดหนึ่ง นี่ก็ผ่านเรียบร้อยแล้ว ร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อย
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ใช่
คุ้มมากี่กิโลไฟนี้
สองสามกิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วของเรา
สามสิบกว่าไฟ
คนจังหวัด
นคร
เด็กนครศรีอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับ
ฝากพี่น้องมาเชียร์กันอ่ะ
วันนี้เต็มที่แน่นอน พร้อมมาชนะนะ อ่ะขอให้โชคดีเหมือนครับ